เป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควาดอา m วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอไมกก็เ oh <my> จ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด uh, uh, ผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กะกอยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่เข้าบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความป่าชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมัวยิ้มยินดีคุณพระช่วยจ็คช่วยด้วยกะาก จ็คมาถึงตะโกนโอ้เย h ฟรีสตรตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้ <c oughs> ข้าบอยตายอย่างทรมานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานม้วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอวสาน